ทุกคนยังจำคลิปนี้ได้ใช่ไหมครับ ใช่ครับ มันเป็นคลิปที่ผมตามล่า A60 แต่ผมเจอมากกว่า A60 ครับ เพราะว่าผมมารู้ทีหลังว่าผมไม่ได้เจอแค่ A60 อย่างเดียว พอผมไปหาข้อมูลใน The Room มา ผมก็ได้รู้ว่า มันไม่ได้มีแค่ A60 ใน The Room นะครับ ซึ่งผมไปหาข้อมูลมามากกว่าเดิมนะครับ มันมีผี 3 ตัวเช่นกันใน The Room นะครับ มีทั้ง A60 และ A90 และ A120 เลยทีเดียว ซึ่งผมคิดว่าผมเจอ A60 แล้วครับ แต่ไม่ใช่ครับ ผมทั้งเจอ A60 และเจอ A90 ในเวลาเดียวกันครับ ในฉาก jump scare ที่ผมลงประมาณ 7 นาทีกว่าๆจะเป็นยังไงเราไปดูกันครับ ซึ่งฉาก jump scare เมื่อกี้ที่ผมให้ดูนะครับ เป็นฉากของเจ้า A90 นะครับ คือตอนนั้นนะครับ ผมตกใจมากว่า ไม่รู้เป็นตัวอะไรนะครับ แต่ที่ผมนึกนะครับว่าตอนนั้นเนี่ย ผมนึกว่าเป็น A60 แต่จริงๆมันคือ A90 หรอครับ วิธีรับมือนะครับ วิธีรับมือนะผมตอนแรกผมยังไม่รู้นะครับ แต่ผมดูทีหลังนะครับ ถ้ามันจะมี jump scare นะครับโผล่มาเนี่ย เราต้องรีบยืนอยู่เราต้องอยู่นิ่งๆนะครับ ถ้าไม่อยู่นิ่งๆเนี่ย มันจะตัดเลือดเราไปมากกว่าครึ่งหนึ่งนะครับ มันจะตัดไปหลอดเลือดนะครับ ตัดไป 75%ได้นะครับ เราไปดูหน้าตาของเจ้า A60 กันครับทุกคน มันก็แอบแอบน่ากลัวแล้วก็แอบฮานะครับ มันผสมกันไปด้วยนะครับ แล้วก็เราไปดูฉากที่ผมเจอ A90 กับ A60 พร้อมกันเลยทีเดียวนะครับ ถือว่ามัน combo ที่โคตรดีเลยทีเดียวนะ เอาซะผมตายเลย